ผอ.เรือนจำก็เชิญกูเข้าไปแล้วนิมนต์กูเข้าไปเรือนจำอีกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าในฐานะรุ่นพี่เขาว่าไงไปเล่าให้รุ่นน้องฟังหน่อยเขาจะปล่อยอภัย <laughs> เป็นแรงบันดาลใจให้เขาหน่อยหลวงตาถึงตั้งมูลนิธิไม่ใช่มูลนิธิพระสินทรัพย์ตั้งมูลนิธิหน้าเรือนจำเพราะว่าเวลาปล่อยคนเนี่ยบางคนไม่มีญาติหลวงตาเคยเป็นนักโทษไม่มีญาติมารับไม่มีเงินค่ารถกลับบางคนถึงไปจี้อยู่หน้าเรือนจำเลยกลับไปใหม่เพราะไม่มีเงินหลวงตาก็เลยไปตั้งกองทุนไว้หน้าเนี่ยไปถามได้เลยเนี่ยเรือนจำอุบลนี่หลวงตาเป็นคนออกทุนตั้งไว้เลยปีละแสน 120,000หรือแสนนี่แหละนักโทษออกมาปุ๊บเนี่ยให้500ค่ารถกลับบ้านถ้าไกลต่างจังหวัดให้1,000เนี่ยทำมาเพราะบางคนออกมาเนี่ยญาติไม่มารับไม่มีตังค์ด้วยไม่รู้จะไปทางไหนก็จี้แม่ค้าอยู่หน้าเรือนจำมาเลยเห็นไหมเขาดูบีบบังคับไงเราก็เลยว่าออกเงินไว้ให้เนี่ยไปถามได้เลยของจริงและก็นี่สร้างห้องสมุดในเรือนจำเพราะเราอยู่ในเรือนจำเราอ่านหนังสือตอนเราเข้าไปเจออาจจะไม่มีหนังสือให้อ่านเราเลยเห็นความสำคัญของการอ่านเพราะในเรือนจำมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีทีวีไม่มีอะไรมันก็จะมีห้องสมุดหลวงตาก็เลยไปสร้างห้องสมุดอยู่เรือนจำอุบลราชธานีเนี่ยวันที่27เขาจะเปิดห้องสมุดอย่างเป็นทางการก็เลยรวบรวมทำผ้าป่าหนังสือเพื่อจะหาหนังสือทุกหนังสือนะนอกจากหนังสือโป๊กับเพย์บอยไม่เอาเข้าไปนอกนั้นเอาหมดเนี่ยใครอยากทำร่วมกับหลวงตาด้วยร่วมกับวิริยะประกันภัยพร้อมทั้งเมืองโบราณ